วันนี้หน้าสวยเพราะรองพื้นดีและกันแดดก็ดีด้วย <laughs> คือคุณรู้ไหมว่าจะแต่งหน้าสวยไม่สวยนี่มันอยู่ที่ครีมกันแดดด้วยนะ บางครั้งเนี่ยกันแดดที่ใช้อยู่เนี่ยเนื้ออาจจะหนาเกินไป ไม่เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรานะครับหรือเลือกเนื้อครีมกันแดดเนี่ยไม่ตรงกับสภาพผิว กันแดดบางสูตร บางเนื้อจะไปกวนเมคอัพแล้วก็รองพื้น ฉะนั้นต่อให้คุณจะใช้รองพื้นวิเศษเลอเลิศแค่ไหนนะฮะหรือรองพื้นของคุณเนี่ยจะมาจากแบรนด์ชื่อดังขนาดไหนก็ตาม จะได้รีวิวแบบ 10 ดาว 20 ดาวก็แล้วแต่แต่ถ้าครีมกันแดดของคุณไม่ดีตัวใครตัวมันเชื่อชัย ชัยเนี่ยมีหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือต้องลองสกินแคร์ทุกๆวันสกินแคร์ใหม่ๆ และสกินแคร์อย่างหนึ่งที่จะต้องมาเลือกใช้ตอนเช้าเสี่ยงตายมากเลยนะคุณ ก็คือครีมกันแดดนั่นเอง บางวันไม่รู้ชะตาชีวิตด้วยนะ ที่ต้องออกมาถ่ายรายการเนี่ยว่าครีมกันแดดตัวที่ลองวันนี้จะทำให้เมคอัพของดิฉันเนี่ยล่มสลายหรือเปล่า แต่ก็ต้องลองเพื่อแฟนเพจที่น่ารักทุกคน เพื่อจะได้รู้ว่าเอ้ยครีมกันแดดอันเนี้ยไปรบกวนเมคอัพของเราไหมนั่นเอง ก็ต้องลองทุกเช้า ฉะนั้นวันนี้ชัยก็เลยไปหาครีมกันแดดมา จริงๆเนี่ยครีมกันแดดมีดีมากมายหลายแบรนด์นะครับ แต่มีครีมกันแดดแบรนด์หนึ่งนะครับ ซึ่งชัยเพิ่งค้นพบ และได้ถูกบรรจุเข้าไปไว้ในชัยบิวตี้รูมเรียบร้อยแล้วนะครับ ครีมกันแดดที่ว่านะฮะอยากรู้แล้วใช่ไหมฮะ คุณจะเซอร์ไพรส์มาก ๆ เลย เพราะเป็นครีมกันแดดแบรนด์ไทย พอลองใช้แล้วถึงกับแบบกรี๊ดกรี๊ดราคาก่อนนะ เพราะราคา 2,400 บาทที่ฉันอึ้งมาก ก็แอบสงสัยว่า อุ้ยคือครีมกันแดดปกติที่ใช้อยู่เนี่ย มันก็จะราคาอยู่ใน range ไม่เกิน 2,000 แหละ แต่พอมาเจอแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ไทยแล้วบอกว่า 2,400 ใช้ก็เอ๊ะไหนเข้าไปดูหน่อยซิว่าอะไรยังไงนะฮะ ก็รู้สึกว่ามีความท้าทายที่อยากจะให้ลอง ไหนมาลองซิอุ้ยคุณเป็นกันแดดที่คุณดูเนื้อนะเดี๋ยวก่อนที่จะลูบไปที่มือคุณช่วยดู texture มือของดิฉันวันนี้นะ มีความ winter อ่ะคุณ เดี๋ยวพอลูบไปนะ เหมือนเสื้อยับยับนิดนึงนะ พอลูบไปปุ๊บ ทิ้งไว้แป๊บเดียวนะคุณ ตอนแรกจะดูชุ่มชื่นอยู่ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคุณ คือผิวเนี่ยจากที่ยับยับอ่ะคุณ มันจะเหมือนแบบเหมือนใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะคุณ ผิวจะฟูขึ้นแล้วก็เรียบเนียนเหมือนเต็นท์ที่กางจนตึงอ่ะคุณ ฉะนั้นเนี่ยผิวก็จะดูเรียบเนียนสม่ำเสมอกันอุ้ยคุณดูสิ อันนี้คือไม่ได้มีเทคนิคพิเศษเลยนะ แค่ทาลงไปเฉยๆ แล้วก็ลูบ แล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแค่นั้นนะฮะ ผิวเราเนี่ยนะครับจะได้รับการเติมเต็มร่องผิวให้เรียบเนียนขึ้น รูขุมขนกว้าง หรือมีริ้วรอย ครีมกันแดดหลอดเนี้ยนะฮะเขาจะไปช่วยสะท้อนเงาดำๆที่อยู่ในรูขุมขน หรือว่าริ้วรอยของคุณเนี่ยให้หักเหแสงออกไป ฉะนั้นเนี่ยรูขุมขนหรือริ้วรอยต่างๆคุณเนี่ยก็จะถูกเบลอทำให้มันดูตื้นขึ้นนั่นเองนะฮะจะเหมือนเป็นการเตรียมผิวอย่างเรียบร้อยในขั้นตอนเดียวเลยนะเขาจะมีทั้งบำรุงนะทั้งปกป้องแล้วก็ทั้งเตรียมผิวก่อนแต่งหน้าฉะนั้นเนี่ยชัยก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย 2,400 นี้เป็นราคาที่โอเคเลยนะเพราะว่า 1 ชัยประหยัดเวลาในการแต่งหน้าในตอนเช้าไปเยอะมากนะครับเพราะตื่นมาปุ๊บล้างหน้าเสร็จแล้วนะฮะอาจจะมีน้ำตบขึ้นมาอีก1ขั้นตอนนะครับแล้วก็ลงหลอดนี้หลอดเดียวแล้วจบหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มแต่งหน้าเริ่มลงรองพื้นอะไรก็ได้เลยใช้ skip primer ไปเลยพอเจอหลอดนี้หน้าที่หลักนะครับก็คือเป็นครีมกันแดดนั่นแหละแต่ว่าเป็นครีมกันแดดที่มีทั้งบำรุงในเรื่องความชุ่มชื่น antioxidant ช่วยเพิ่มความกระจ่างใสก็คือมีส่วนผสมที่เป็น whitening ด้วยนะครับแล้วก็ยังช่วย anti aging ด้วยทีนี้ประสิทธิภาพในการกันแดดเนี่ยเป็นครีมกันแดดแบบ physical sunscreen นะครับชัยเคยบอกไปหลายครั้งแล้วว่าทุกวันนี้ถ้าคุณเลือกครีมกันแดดคุณควรจะเลือกใช้ครีมกันแดดแบบที่เป็น physical sunscreen นะครับเพราะว่าจะช่วยลดปัญหาที่เวลาใช้ครีมกันแดดแล้วอุดตันหรือแพ้หรือเป็นสิวซึ่ง physical sunscreen ในสมัยนี้นะครับเขาพัฒนาสูตรไปไกลแล้วฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวในเรื่องของความขาวลอยหรือความเหนียวหนักใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเวลาหนึ่งรองพื้นก็ใช้น้อยลงแต่งหน้าก็ง่ายขึ้นไม่ต้องมาคอยเช็คเมคอัพตลอดเวลาและสีรองพื้นเนี่ยไม่เปลี่ยนไม่ไปกวนสีรองพื้นต่อให้หน้ามันหรือเหงื่อออกรองพื้นก็ยังเนียนสวยอยู่บนหน้าอยู่ดีฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะดีมากๆเลยนะครับส่วนผสมที่เป็น Physical Sunscreen ที่อยู่ใน PRARIE POSH หลอดเนี้ยก็จะเป็นไทเทเนียมไดออกไซด์แล้วก็ซิงค์ออกไซด์ซึ่ง 2 ส่วนผสมเนี่ยนะครับก็คือเป็นส่วนผสมที่เป็น Physical Sunscreen ที่ใช้กันมากที่สุดแล้วล่ะในประเภทครีมกันแดดทั้งหมดซึ่งก็ถือว่าเป็น Physical Sunscreen ที่มีความปลอดภัยสูงมากทีนี้ถ้าเป็นคุณผู้ชายที่อาจจะไม่ได้แต่งหน้าคุณสามารถใช้หลอดเนี้ยหลอดเดียวในตอนเช้าสำหรับใครที่รีบๆนะคุณเขาจะช่วยลดความมันบนหน้าคุณได้ด้วยนะคือคุณไม่ต้องกลัวความแมนหดหายนะฮะเพราะหน้าคุณจะดูนวลดู matte ขึ้นนะครับแต่ว่าคุณไม่ได้ดูแต่งหน้าแม้ว่าเป็นครีมกันแดดที่เขาจะมีสีเนื้อแบบนี้นะครับแต่เขาไม่ได้ทำให้นะฮะหน้าคุณขาวลอยฉะนั้นนี่สีเนื้อแบบนี้นะครับจะไปช่วยปรับให้หน้าคุณดูสว่างสดใสขึ้นแต่ไม่ได้ขาวผิวจะดูสุขภาพดีขึ้นด้วยผู้ชายเนี่ยใช้แล้ว work มากๆเลยนะพูดมาเยอะมากยังไม่ได้บอกเลยว่าหลอดนี้ชื่ออะไรนะฮะหลอดนี้ชื่อว่า PRARIE POSH นะครับ UV Complete Protection Lightful Primer SPF 50 PA บวกบวกบวกนั่นเองนะฮะ สำหรับความโดดเด่นอย่างหนึ่งของครีมกันแดดจาก PRARIE POSH หลอดนี้นะครับก็คือส่วนผสมที่เป็นเอกสิทธิ์ของเขาที่ชื่อว่า Caviar Cinderella Care นั่นเองนะครับหลักๆก็จะมี Caviar Extract ซึ่งเป็นสารสกัดจาก Caviar ที่ช่วยในการ Antioxidant ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนลดการอักเสบในผิวนะครับช่วย Anti Aging ผิวให้ผิวเนี่ยสามารถชะลอริ้วรอย แล้วก็สามารถรับมือกับแสงแดดและก็รังสี UV พร้อมทั้งมลภาวะในอากาศได้ดียิ่งขึ้นฉะนั้นเนี่ยเป็นการชะลอความเสื่อมของผิวเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมี Cinderella Care ซึ่งไปช่วยลดการทำงานของเมลานินนะครับเขาเรียกว่าไปชะลอกระบวนการส่งเม็ดสีขึ้นไปที่ผิวชั้นบนให้ช้าลงช้าลงฉะนั้นเนี่ยไอ้ความเข้มของผิวที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีโอกาสในการที่จะผลัดเซลล์ผิวได้ทันก่อนที่เม็ดสีจะส่งขึ้นไปที่ชั้นบนใช่ไหมฮะผิวของเราก็เลยขาวกระจ่างใสขึ้นนะครับแล้วก็ลดโอกาสที่ทำให้ผิวเนี่ยหมองคล้ำหรือเป็นฝ้าหรือเป็นกระจุดด่างดำได้ดีมากๆเลยอ๋อแล้วก็ยังมีไนอาซินาไมด์นะฮะหรือวิตามิน B3 นั่นเองนะครับซึ่งเป็นส่วนผสมอันเลื่องชื่อนะครับที่ใช้ในสกินแคร์ประเภท brightening เนี่ยเยอะแยะมากมายก็ช่วยในการลดวงจรในการผลิตเม็ดสีด้วยเช่นกันนะครับมีสาร whitening ถึง 2 ชนิด แล้วก็มี Caviar Extract เนี่ยมาเสริมอีกด้วยนะครับเพื่อชะลอความเสื่อมของผิว จะบอกว่าเนื้อของเขาเนี่ยให้ความรู้สึกที่ luxury มากๆคุณเหมือนจะเปลี่ยนจากผ้าดิบให้กลายเป็นแบบผ้าแคชเมียร์ขึ้นมาในทันทีเวลาที่คุณลูบไปที่ผิว แล้วจะบอกว่าบางคนเนี่ยอุตส่าห์ลงทุนซื้อรองพื้นหรือแป้งราคาแพงๆนะครับแต่ว่าอาจจะไปตกม้าตายที่เลือกครีมกันแดดผิดสูตรฉะนั้นเนี่ยต่อให้รองพื้นดีแค่ไหนแพงแค่ไหนนะครับแต่ถ้าคุณเลือกใช้ครีมกันแดดที่ไม่ดีไม่ใช่ไม่ดีหรอกบางทีอาจจะแค่เลือกเนื้อที่ไปไม่เป็นมิตรกับรองพื้นก็จะทำให้การแต่งหน้าของคุณในวันนั้นเนี่ยไม่สวยแล้วก็ไม่ long lasting นั่นเองฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยใช้ว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะสำหรับใครที่กำลังมองหาครีมกันแดดที่ช่วยให้ชีวิตง่ายไวแล้วก็ไม่ต้องมามัวพะวงเรื่องเมคอัพบนหน้าอันเนี้ยตอบโจทย์มากๆเชื่อชัย หลายคนเนี่ยฟังดิฉันป้ายยามานานขนาดนี้แล้วคงอยากรู้ว่าสามารถหาซื้อได้ที่ไหนคะ ช่องทางการสั่งซื้อตอนนี้นะครับเป็นช่องทางการสั่งซื้อออนไลน์เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับทั้ง Facebook Instagram นะครับแล้วก็ Line ถ้าคุณเข้าไปสั่งซื้อนะครับแล้วคุณบอกว่าเป็นแฟนเพจรายการเชื่อชัยนะครับรับส่วนลดไปเลยทันที 25% จาก 2,400 บาท เหลือหลอดละ 1,800 บาทสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2562 นี้ ฉะนั้นเนี่ยก็สามารถซื้อให้เป็นของขวัญตัวเอง แล้วก็ให้กับเพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้นะฮะ และตอนนี้นะครับถ้าคุณไปกดไลค์เพจ PRARIE POSH Thailand นะฮะเฝ้าดูติดตามการเคลื่อนไหวของเพจเขานะครับเขาจะมีกิจกรรมเร็วๆนี้นะฮะเพื่อให้คุณได้ร่วมลุ้นรางวัลนะครับก็คือแจกเป็นครีมกันแดด PRARIE POSH นะครับ10 รางวัล ฉะนั้นใครอยากได้ไปสิงเพจเขาค่ะ เชื่อชัย